นอกจากนวัตกรรมของฝั่งญี่ปุ่นหรือว่าเอเชียนะคะ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างก็คือที่ดูไบค่ะ ต้องบอกว่าดูไบเนี่ยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งเมืองที่เรียกได้ว่ามีตึกสูงๆเนี่ยเยอะมากเลยค่ะพี่ยอด เขาก็เลยมีการพยายามคิดค้นนะคะ ว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าตึกต่างๆที่บ้านเขาเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาหรืออย่างเช่นไฟไหม้หรือมีเหตุอุทกภัยต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของไฟต่างๆเนี่ยเขาจะมีการเข้าไปดับเพลิงยังไงได้บ้าง นอกจากเรื่องของรถนะคะเขาก็เลยมีการคิดค้นนะคะเป็นเขาเรียกว่าโลมาที่จะช่วยพ่นน้ำนะคะ อันนี้แปลแบบไทยๆให้นึกภาพออกคุณผู้ชมดูภาพตามนะคะ ก็คือที่นั่นเนี่ยแน่นอนว่ามีทะเลทรายนะคะที่กว้างใหญ่ไพศาลมากและที่สำคัญก็คือเขามีอุปกรณ์ที่เขาคิดค้นขึ้นมานะคะ เป็นอุปกรณ์ใหม่ที่ชื่อว่า Dolphin JETPACK นะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับนักดับเพลิงแบบใหม่ค่ะ ที่ทางกระทรวงกลาโหมของดูไบเนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมานะคะ เอาง่ายๆก็คือคล้ายๆกับการขับเจ็ตสกีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มียานพาหนะเนี่ยขับไปตามแม่น้ำนะคะ เมื่อไปถึงเหตุที่มีการเกิดไฟไหม้ก็จะมีการใช้อุปกรณ์ที่ติดกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ พร้อมกับแรงดัน คล้ายๆเหมือนที่เราเล่นเป็นอุปกรณ์อะไร
ครับมันจะเป็นเครื่องเล่นอยู่
ใช่มีเครื่องเล่นที่แบบว่าเป็นแรงดันน้ำขึ้นมาเนี่ยนะคะ แบบนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เพื่อที่จะมีการยกตัวให้นักดับเพลิงเนี่ยนะคะลอยตัวอยู่กลางอากาศ หลังจากนั้นก็ใช้สายดับเพลิงเนี่ยค่ะฉีดน้ำจากแม่น้ำดังกล่าวเนี่ยไปยังสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งเอาง่ายๆก็คือไม่ต้องใช้รถอะไรเยอะแยะมากมาย มีเหตุปุ๊บขับเจ็ตสกีไปแล้วก็ฟิวขึ้นมาเลยค่ะพี่ยอดว่าเป็นไงคะเทคโนโลยีนี้
ขึ้นมาเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่แต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับเหตุการณ์หรือ
อืม
ค่ะ
สถานการณ์นะครับถ้าเป็นบางทีถ้าเป็นไฟ
อืม
ไหม้ที่ดับไหม้อะไรก็ตามที่ดับด้วยน้ำเนี่ยผมว่า มันใช้ได้ดีมาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นไหม้รถยนต์ที่มันมีสารที่ไม่สามารถแบบเชื้อเพลิงที่ไม่สามารถดับด้วยน้ำได้เนี่ย
อืม อ่า
ครับผม
มันจะต้องเป็นโฟม นะครับมันก็เลยเหมือนก็เขาก็น่าจะต้องพัฒนาเอาเป็นว่าอาจจะมีถังโฟมติดไปด้วยนะถังโฟมติดไปด้วยแล้ว
อืม ค่ะ อืม
สายฉีดเนี่ยก็ผสมน้ำแรงดันนี่กับโฟมออก ไปควบคุมการดับไฟเพราะว่าส่วนใหญ่ไฟไหม้รถเนี่ย
อืม
ดับด้วยน้ำบาง เหตุการณ์ก็ไม่สามารถควบคุมได้
บางกรณีไม่ได้นะ เอ๊ะอย่างบ้านเรา
อืม
คลองเยอะแม่น้ำเยอะเงี้ยครับพี่ยอดมันมีเหตุการณ์เป็นเหมือนไฟไหม้
อืม
ในบ้านที่อยู่ติดกับน้ำอะไรมีเยอะไหมครับจากประสบการณ์พี่ยอด
ขึ้นอยู่กับสถานที่เกิดเหตุทั้งนั้นเลยเพราะทุกครั้งเวลาเกิดเหตุไฟไหม้ในบ้านเราตอนนี้หน่วยอาสาสมัครดับเพลิงที่ไปถึงทีมแรกเนี่ยจะเป็นทีมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะไปทีมแรกเนี่ยเขาจะประเมินให้เราหมดเลย
อืม
ค่ะ
นักดับเพลิงกู้ภัยของเราเนี่ยจะมีความรู้ก็คือไปถึงปั๊บจะรายงานและประเมินให้เราเลยว่า
อืม
เป็นเหตุการณ์ไหม้อะไรนะเราได้รู้แล้วว่าไหม้อะไรคนที่ยังไม่ได้ไปเนี่ยรู้แล้วเป็นไหม้อะไรต้องการกำลังไหมต้องใช้เวลาในการขอว่า7ไหมแล้วก็
ครับ
ตรงพื้นที่นั้นเขาจะประเมินให้เลยโดยการ ดูแหล่งน้ำ
ครับผม
นะครับทุกวันนี้นักดับเพลิงอาสาสมัครเราใช้ น้ำจากท่อ ท่อระบายน้ำเสียเนี่ยแหละครับ
อืม
อืม
คือเปิดฝาท่อแล้วก็ถ้ามีประปาหัวแดงถือว่าโชคดี
อ่
อ๋อ
นะครับตรงไหนมีประปาหัวแดงถือว่าโชคดีแต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ต้องบอกว่า
า ค่ะ
70-80% เป็นการใช้
อ๋อนะ
แหล่งน้ำธรรมชาติก็คือเป็น คลองระบายน้ำ
ใกล้แม่น้ำอะไรได้หมด
หรือมากที่สุดก็ท่อระบายน้ำที่อยู่บนถนนนะครับ
ครับ
ค่ะ
นักดับเพลิงจะมีอุปกรณ์ก็คือเปิดฝาท่อระบายน้ำเอาท่อตัวหนอนดูดใส่ลงไปแล้ว
อืม
อืม
ติดเครื่องหาม 80% 70-80% คือทุกวันนี้นักดับเพลิงไทยเราใช้ อาสาสมัครเราใช้
ท่อระบายน้ำนะ
ท่อระบายน้ำใช่ครับ
อืม
ผมเพิ่งเห็นเทคโนโลยีใหม่นวัตกรรมใหม่ของเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะครับดับเพลิงเนี่ย
ค่ะ
เป็นเขาเพิ่งนำเข้ามาแต่ยังน่าจะยังไม่ได้เปิดตัวที่ไหน
ครับ
เป็นผ้าคลุมดับเพลิง
อ่
อ๋อ
เป็นเนื้อผ้าที่
า
อ่าครับ
เป็นเนื้อผ้าใยผ้าเขาบอกว่าใช้ได้ถึง 60 ถึง 80 ครั้งเป็นผ้าผืนใหญ่ที่
ค่ะ
ทำขั้นตอนของมันก็คือทำการตัดอากาศนะครับ
ครับ
ให้นักดับเพลิงใส่ชุดป้องกันแล้วก็เอาผ้าเนี่ยคลุมรถไปทั้งคัน
ผ้าคลุมเลย อืม
อืม
แล้วมันก็จะตัดอากาศตัดวงจรหนึ่งของ1 ใน 3ของการดับไฟไหม้เนี่ยก็คือทำให้ดับไฟผมไปดูมาเห็นก็ตาว่าเฮ้ยโอ้โหแต่ผ้าผืนหนึ่งต้องหลายแสน
ทำให้ไฟไหม้ครับ ครับผม
ผมก็เลยแนะนำเพราะว่าเขามาอยากให้เหมือนมูลนิธิเราสนใจไหมเราก็เลยบอกว่าผมแนะนำให้เขาไปเสนอให้กับทางด่วนก่อน
อืม อืม
อืม
การทางพิเศษ
อ่า
นะไปการทางพิเศษแล้วก็ไปมอเตอร์เวย์อะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ อืม
ผมว่าผ้าชนิดนี้มันไว้สำหรับดับคุมดับไฟรถก็เลยกลายเป็นว่าผมอยากแนะนำให้เขาไปเสนอให้กับทางด่วนมอเตอร์เวย์ผมว่าเขาน่าจะตรงจุดมากกว่า
อืมที่ตรงจุดมากกว่าเนาะค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ของเราเนี่ยกู้ภัยของเราส่วนใหญ่เราจะเป็นการ
อ่า
ดับรถก็มีแต่ส่วนใหญ่เราดับไฟบ้านมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ 15 ของเดือนเวลา 1 ทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIA Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย